อือ โดนคือกัน เอาตัวนี่ <laughs> เจอสวนเจอสวน เรียบร้อย เออ ตัวแก้งั้นเหรอคาตาคุริ แกน่ะมันเด็กกระโปรง เออ โยซาบดีวัยรุ่นเมกาดีวัยรุ่นดูไปดีวัยรุ่นชาวใจทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม One Piece Fighting Path นะคนดูนะเป็นเกมแนว One Piece ต่อสู้ผจญภัยนะครับ มีเล่นทั้ง iOS Android แล้วก็คอมพิวเตอร์ พี ซี นะ มาคนดูวันนี้เราจะมาเล่นกันเลยนะครับน้องๆเออตอนนี้เราก็สุ่มโอเด้งมาแล้วนะครับ นี่โอเด้งโนตึง บากะบากะไปลุยเลยครับเรา เอ่อ ไปเล่นปกติไม่ได้ไต่เล่นกันนะช่วงนี้นะคนดูนะ เฮ้บอย มาว่ามาว่าอย่างหล่ออย่างดีอย่างอันตรายเลยครับฟี เฮ้ยเจอกับโซโลแล้วก็โดรฟามิงโกแล้วก็แชงส์คูดนะทุกคนนะ เรานี่มีโอเด้งอยู่นะครับ โอเด้งโนตึง นี่วิ สวยเว้อ สวย นี่ดิ สับสับสับอุ้ย อย่านี่เนี่ยปั่นครับโคเทโคตึง เอาว่ะเอาว่ะ นี่เนี่ยครับสวยอื้อ โดนต้องต้องนี่ อื้อโคตรโกงอ่ะคนดู มาดิมาดิอย่า แกวงสวยอื้อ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  โคตรแรงคนดูตาย <laughs> แล้วเดี๋ยวจบเกมคนดู สวยอุ้ย แหวงโอ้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  สวยเอาทีไม่โดนเฉย นี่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  เว้ย แหวงอ่าโอเด้งโนตรึง นี่ Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกมเปิดให้เติมแล้วเกม Call of Duty Warzone Mobile ในราคาประหยัดและถูกสุดๆ แอดไลน์ Richman Shop X อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ หรือจะเติมเกมอื่นๆในเว็บซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ บัตรเติมเกมคุ้มๆ รับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ทันทีพร้อมบริการผ่อนชำระนานสูงสุดถึง สิบ เดือนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมถูกเติมง่ายเติมไวต้องที่ Richman Shop เท่านั้น เอาดิเอาดิ ชวงชวงชวงอุ้ย บากะเออ ทีไปก่อนคนดูสวยนั่นแหละ นี่ อือโดนต้องต้อง โกตึงอือปั่น Yeah come on baby it's good boy ชวงชวงชวง นี่เลยครับ โดนครับบอกเลย ยาวๆฮะเออ เกือบปิดฉากได้นะคนดูนะ แหวงแทงแทงสวย เรียบร้อยฮะ โคตรอันตรายคนดู <laughs> โอดิ้งโนตรึงโนอันตราย โดนนี่ สับเลยอือ อือ ปั่นครับสวย อันตรายจัดจัด อือหุย ว้า อือโหโดนแล้วครับคนดูนะ มาดิมาดิ ชวง อือ หุย แฟงแฟงแฟงเรียบร้อยครับ เอาดิเอาดิเออนี่เนี่ยอือโดนเฮ้ยโอ้โหกดพลาด อือ โอ้โกงจัดอะคนดูโคตรโกงอะ <laughs> ตายเลยฮะ บลากาบากาอย่าลูซะ โหดจัดจัดโหดจัดจัด ตัวโคตรโหดเลยนะคนดูนะบอกเลยโอดิ้งโหดจัดจัดเลยนะผมบอกเลยเป็นอีกหนึ่งตัวที่แบบว่า อย่าได้เผลอนะฮะไม่งั้นร่วงนะครับ ตุยเย่ได้เลยนะคนดูนะ ไปลุยครับต่อ เย่ตรุ่มชะชะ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 ตุ่มตุ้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 ม เอาเว้ย อุ้ย นี่เด็กอุ้ย สวยถีบติดก่อนครับ นี่อุ้ย เอาอะไรวะ ไม่โดนได้ไงวะคนดูนี่เจอโอเด้งเหมือนกันนะครับคนดูนะ โคตรสวยอ่ะ อือเฮ้ย อะไรอ่ะ อือ นี่ถีบไม่โดนนะโอ้ย ปั่นครับสวยโอ้ปั่นไม่โดนอีกเรียบร้อย นี่เลยครับสวย โอ้ สับสับเอื้อโอ้โหโดนเฉยเลยว่ะเออเรียบร้อยคนดูอย่างนี้ แย่ มันเอาคาตาคุริมาแก้เหมือนเราดานะคนนะ ปั๊บ นี่เออ ปิ้ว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  ปิ้ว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  มาดิ สวย เอ้ยเอาดิ นี่ดิครับจับเวียง เอ้ย สวยครับจับได้เอื้อ อื้อยิง นั่นแหละแป๊บเดียวจบเกมคนดู ผมเอาคาตาคุริมาเหมือนเราเลยนะคนดูนะ อ่ะ บ้ากะ มาดิ โอ้ไม่โดนได้ไงวะคนดู งงเลย โอ้เรียบร้อย โอ้ โอ้เด้งมิสุดะ แรงจัดจัด เกือบตายคนดู บ้ากะ จะไปไหนเรา ตบตบสวย ตบตบตบ อือ เรียบร้อยคือตึง นี่แหละต่อไปได้เจอกับ ตัวเดียวกันนะฮะมันเอาซิดเรามาเลยนี่หว่าซิดแบบเดียวกันเลยนะคนดูนะ อุ้ย อือ เกือบไปแล้วนะคนดูนะ นี่สวยครับ เรียบร้อย อ่า โอ้โหเจ๊จับเวียงเรียบร้อยครับอย่างนี้ตรุยแล้วกู เออ เออ ไอ้เราเจอคนด้วยกันอีกนะฮะ โหดโหดโหดใช้ได้ใช้ได้ไอ้น้อง แหวง สวย สวย เนี่ยแหละเออเจอความพิ้วพี่เข้าไปหน่อยเป็นไงเออ เอาดิ นี่ครับสวย เรียบร้อย เอ้ย ชวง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 หากคุณกำลังสนใจหาเว็บเติมเกมราคาถูกอยู่แล้วก็นี่เลย Richman Shop เว็บผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ราคาถูกการันตีคุณภาพจากผู้ติดตามถึง สี่แสน คน มีเกมมากมายให้ได้เลือกเติมเช่น Roblox Free Fire พับ จี Mobile อาร์ โอ วี Call of Duty Mobile Call of Duty Warzone Diablo Immortal Valorant Eight Racer Sausage Man Overwatch Genshin Impact แอล โอ แอล Identity V Ragnarok Mobile บัตรกำนัลและบัตรเติมเกมอื่นๆอีกมากมายเติมเกมแบบคุ้มๆสุดไวเติมก่อนจ่ายทีหลังนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกมหากใครไม่อยากพลาดข่าวสารโปรโมชั่นเติมเกมดีๆไปติดตามกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท richman shop หรือ Facebook Richman Shop Line at Richman Shop ถ้าอยากเติมเกมคุ้มๆราคาถูกนึกถึง Richman Shop อู้ โอ้ อะไรหรอ เยอะ นี่โคตึง เอาดิเอาดิต่อไปแชงกับแชงปะทะกันนะครับ สวย อุ้ย เอาดิเอาดิ เออ สวย เอาดิเอาดิ มาว่ะมาว่ะ นี่ สวยชุดใหญ่ อือ อือชุดใหญ่ชุดใหญ่ เฮ้ย โดนไหมคนดูมาไม่โดน ตาย <laughs> จังหวะโคตรดี เย้ แพ้ไปสิครับน้องบอกแล้วอย่าเล่นกับ BIGCOKE โนตรึงนะโหจัดจัด เฮ้ยโคตรอันตรายอะบอกเลยจะเจอกับ BIGCOKE นะชื่อนี้แบบอันตรายจัด เก็บของเก็บของ มาว่ะมาว่ะคุณเด้อ ไปลุยโอเด้งเราต่อครับ โคตรอันตรายอ่ะ มาเว้ยมาเว้ย เย้โอ้โห เจอตัวแก้นะคุณดูนะ อุ้ยเอ้า ตับอุ้ย ทีไปก่อน นั่นแหละ ว้าวทำไมปั่นไม่ขึ้นวะ ตัวแก้เลยนะนี่คนดูมันเอาตัวแก้ลงเลยนี่ นี่ ว้าไม่โดนเฉยเลยกูงง เป็นไปได้จังไหน นี่ สวย สวยเอาอย่างนั้นเนี่ยอือ โดนตองตอง สวย นี่เนี่ยครับ นี่เนี่ยครับสวย โดน อือ โดนคือกันเอาตัวนี่ <laughs> เจอสวนเจอสวนเรียบร้อยเออตัวแก้งั้นเหรอคาตาคุริ แกน่ะมันเด็กกระโปรง เออ ร่วงไปสิครับ ได้เหลืองได้เหลือง อุ้ย ทีไปก่อนครับสวย นี่ดิ แวง เอาดิเอาดิตึงจัดตึงจัดได้อยู่ได้อยู่ สวย นี่ ปั่นเลย โดน skill สามอือ อือเป็นไงล่ะโหดจัด แชวงโดนอือสวย จบเกม <laughs> แชวง เออ เอออือเนี่ยถ้า combo นี้ไม่ตายเรามีโอกาสได้สวนแกคืนนะเออ เรียบร้อยเนี่ยกูบอกเลย อะไรหรอนี่แน่อุ้ยอ่าโดนอยู่โดนอยู่ <laughs> เออ ปิ้ว เออ นี่ โหดจะจัดอันนี้เราเจอคนนี่คนดูไม่ธรรมดานะ พี่โคก็ได้เก่งเหมือนกันนะเนี่ย สวย เออ โอ้โอ้โอ้เรียบร้อยแล้วคนดูอย่างนี้บรากะบรากะ ใช้ได้ใช้ได้ อือ เฮ้นี่ครับเรียบร้อย อะไรหรือสวยครับ นี่ ว้า โอ้โห ฮะ เปิดแล้วเปิดแล้ว skill ไม่ติดคนดู โอ้โหโหโหจัดโหจัด อือได้อยู่ โดน มึงจะไปหนีได้ยังไงเราอืออืออือสวยอือ อืออือยอ นี่ โอ้โหโหโหโอ้โหโหเออ เลือดมันเหลือนิดเดียวนะคนดูนะผมไม่ซี โดนนี่แหละ เออตาย <laughs> จบผีแล้วแหละ บากะบากะ เป็นไงโหดไหมคนดูโอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้ในการสนับสนุนเกม One Piece Fighting Path นะลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างครับอย่าแต่คลิปหน้าผมลิงก์กันได้นะครับสำหรับวันนี้พี่โคโตก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าโคตึงวู้ฮู้ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย